Integral สองชั้นบนบริเวณปิดใดๆ รูปแบบที่ 2 กำหนดฟังก์ชัน f(x, y เท่ากับ 3x กำลังสองบวก 15y กำลังสองบวก 8 และให้โดเมน D คือพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วย 3 สมการ ซึ่ง 3 สมการนี้เป็นเส้นตรงทั้งหมด เดี๋ยวเราจะวาดบริเวณ D รวมถึงแรงเงาพื้นที่ของบริเวณ D ในที่นี้เดี๋ยวเราใช้เครื่องคิดเลข TI ช่วยในการวาดกราฟ มาที่เครื่องคิดเลข กด on แล้วก็กดที่กราฟ จากนั้นป้อนสมการกดเมนู เบอร์ 3 Graph Entry แล้วก็เบอร์ 2 Relation Relation ตรงนี้คือเราจะป้อนสมการเข้าไปเลย เราไม่ต้องจัดรูปก่อน อันแรกก็คือ x ลบ y ลบ 13 เท่ากับ 0 นะ ตัวกราฟเนี่ยอยู่ตรงนี้ เราปรับนะ เราปรับกราฟ ปรับแกน ถ้าใช้คอมก็คือกดชิปค้างไว้ เราก็เลื่อนนะ ถ้าเกิดใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ เราก็บีบช่วงเอา ป้อนสมการเพิ่มกดแท็บ x บวก y ลบ 7 เท่ากับ 0 นะ แล้วก็อีกสมการหนึ่ง คือ y ลบ 4 เท่ากับ 0 กดแท็บ แล้วจัดรูปนิดนึงนะ แล้วก็แต่ละเส้นก็จะมีสมการกำกับอยู่ แยกออกเป็น3สี มีน้ำเงินแดงดำ จะเห็นได้ว่ากราฟ3เส้นนี้ตัดกันเกิดบริเวณปิดที่เป็นสามเหลี่ยม ขั้นตอนต่อมาคือเราจะหาจุดตัดของกราฟแต่ละคู่จุดตัดนะ เราใช้ TI ให้เรากดที่เมนูเบอร์ 6 Analyze Graph แล้วก็มาที่เบอร์ 4 Intersection นะ กดไปที่กราฟคู่ที่เราต้องการหาจุดตัด กดแดง ดำ พอมีขีดตัวนี้กดคลิกทีหนึ่งปุ๊บ ลากคลุม แล้วก็คลิกปุ๊บ ได้จุดตัด นะ จุดต่อมาเหมือนเดิมเมนูเบอร์6เบอร์4คลิกที่กราฟ คู่นั้น เสร็จแล้วคลิกทีหนึ่งลากคลุม ได้จุดตัด อีกจุดเมนูเบอร์6เบอร์4คลิกที่รูป คลิกที่กราฟ2เส้น คลิกทีหนึ่งลากคลุม โอเคได้จุดตัด นะตอนนี้ครบถ้วน เดี๋ยวเราจะแคปรูปนี้ เอามาวิเคราะห์ขอบเขต นะซึ่งเป็นขอบเขตของการอินทิเกรต มาถึงช่วงการวิเคราะห์ จากรูปนะจากบริเวณปิด D นะก็คือบริเวณนี้ นะจากบริเวณปิด D เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ขอบเขต อินทิเกรต นะ คือ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอินทิเกรตเทียบ x ก่อนหรือเทียบ y ก่อน คราวนี้ลองดู ถ้าสมมุติเราอินทิเกรตเทียบ y ก่อน ลองลากเส้นขนานตามแกน y จากล่างขึ้นบน อันนี้เข้ามาเจอเส้นกราฟสีแดงออกเจอสีดำ นะลากตรงนี้ คือเราลากตรงไหนก็ได้นะบริเวณที่แรงเงา อันนี้เข้าแดงออกดำ แต่เราลากเส้นตรงนี้ ลากเส้นตรงนี้เข้าน้ำเงินออกดำ อันนี้เข้าน้ำเงินออกดำ เป็นแบบนี้ เจอขอบไม่เหมือนกันทั้งบริเวณ นั่นก็คือไม่ต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่องทั้งบริเวณ ถ้าเราต้องอินทิเกรตเทียบ y ก่อน อยากอินทิเกรตเทียบ y ก่อนเนี่ยต้องแบ่งบริเวณออกเป็น2บริเวณ อินทิเกรตเสร็จค่อยจับมารวมกัน นะค่อนข้างจะยุ่งยาก เอาใหม่ นะเอาใหม่ ถ้าเกิดเรา integrate เทียบ x ก่อนล่ะ integrate เทียบ x ก่อน ขอบเขต x หาได้โดยลากเส้นขนานตามแกน x จากซ้ายไปขวาบนบริเวณแรงเงา อันนี้เข้าเจอแดงออกเจอกราฟน้ำเงิน เข้าแดงออกน้ำเงิน ทั้งบริเวณนะ ไม่ว่าเราจะลากเส้นขนานตามแกน x ตรงไหนก็ตาม เข้าแดงออกน้ำเงิน ถ้าเป็นแบบนี้คือมันต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องทั้งบริเวณ เพราะฉะนั้น integrate เทียบ x ก่อน work เราจะ integrate เทียบ x ก่อน ขอบเขตของ x ลากเส้น ขนานกันตามแกน x จากซ้ายไปขวา เข้ามาเจอสีแดง กราฟสีแดงเราเป็น x บวก y ลบ7เท่ากับ0จัดรูปให้ในรูปของ x เท่ากับนะ ย้าย y ลบ7เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่ง y ฝั่งนี้เป็นบวก ย้ายไปเป็นลบ ก็เป็นลบ y ลบ7ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นบวก ก็จะเป็นลบ y บวก7นะ แล้วก็ขอบเขตอีกอันหนึ่งคือของเส้นกราฟสีน้ำเงิน จัดรูปเหมือนกันเป็น x เท่ากับ ย้ายลบ y ลบ13ไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่งจากลบกลายเป็นบวก y บวก13นะ การย้ายข้างเนี่ย ใครไม่มั่นใจ เราสามารถใช้โซลช่วยนะ ก็คือใน TI แล้วก็โซลนะ ตอนนี้เราได้ขอบเขตแล้วนะ ขอบเขต x ค่ะ ขอบเขต x ที่เราจัดรูปเมื่อสักครู่นี้ก็คือจากลบ y บวก7ไปจนถึง y บวก13 ขอบเขต y ล่ะ ขอบเขต y เราดูระยะตามแกน y จากล่างขึ้นบน ซึ่งเราดูจุดตัดได้เลย ดูตรงพิกัดของ y ในที่นี้ก็คือลบ3ถึง4โอเค ได้ขอบเขตแล้ว ต่อมาเราตั้ง integrate นะ integrate ฟังก์ชัน f(x) y คือ 3x กำลังสอง บวก 15y กำลังสอง บวก 8 ตอนนี้ของเรา dx dy คือเราเทียบ x ก่อน ขอบเขตของ x ตอนนี้คือ จากลบ y บวก 7 นะ จนถึง y บวก 13 นะขอบเขต x เนี่ยก็คือจากซ้ายไปขวานะ เวลาดู ต่อมาขอบเขต y จากลบ 3 ถึง 4 นะ เดี๋ยวเราคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลข TI กลับไปที่เครื่องคิดเลข TI ให้เรากด on แล้วก็ไปที่ calculate นะ คลิกตรงเครื่องหมาย integrate ซ้อนกันสองตัว ป้อน ฟังก์ชัน 3x กำลังสอง บวก 15y กำลังสอง บวก 8 นะตรงนี้ dx dy ขอบเขตเนี่ยเราไม่ต้องเติม x เท่ากับนะ เราเติม สมการลบ y บวก 7 ได้เลย ไปจนถึง y บวก 13 ขอบเขตของ y จากลบ 3 ถึง 4 อ่ะ กด enter ได้คำตอบเลย นั่นก็คือ 20,335 และคำตอบตัวนี้ มันก็คือปริมาตรของทรงตัน นะใต้กราฟ fxy เหนือบริเวณ D นั่นเอง เดี๋ยวเราแคปในส่วนของ TI เอามาวาง โอเค ครบถ้วน